เถาะ จักสิขึ้นสิลง
เป้าหมายคือ ทำได้หรือไม่ ปริมาณเติมลง สาม สอง หนึ่ง ไป
ตึงแล้ว
ลำ 399
บ่แล้ว
ว่าแล้วอีกละ
โอ้ย มาทางแนวดี โอ้ย เอานี่ นี่
โอ้ โลเลยครับ
โอ้ย หลาย เป็นมันลืมเด้อ โอ้ย โทษ โทษ
โอ้ย ผ่านแล้ว ผ่านเลยครับ แต่ก็รอลุ้นราคาเกิบมันต่ำครับ 56 ก็มีครับ ต่ำๆ นะครับ